สวัสดีครับ 723 วันสงครามยูเครน ช่วงนี้เป็นช่วงรอยต่อของการช่วยเหลือยูเครนจากสหรัฐอเมริกานะครับ ถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะผ่านงบช่วยเหลือยูเครนแล้ว แต่ว่าต้องรอเวลาอีกนิดกว่ายุทโธปกรณ์จะมาถึงยูเครน ถามว่าตอนนี้ยูเครนเนี่ยยังพอมีอยู่ไหม ตอบว่าก็ยังพอมี แต่ว่าไม่พอที่จะบุกโต้กับรัสเซียนะครับ โอเล็กซานเดอร์เซียสกี้ผู้บัญชาการคนใหม่ของยูเครนนี่ยอมรับว่ายูเครนต้องปรับยุทธวิธีหันมาตั้งรับนี่มากขึ้น เพราะว่าตอนนี้รัสเซียมีกำลังพลนี่มากกว่า ซึ่งการตั้งรับทำได้ง่ายกว่าการบุกนะครับ ในระหว่างนี้ยูเครนเนี่ยก็พยายามโจมตีตัดกำลังรัสเซียนี้ไปเรื่อย เมื่อวานมีข่าวใหญ่ยูเครนเนี่ยสามารถจัดการเรือของรัสเซียเพิ่มได้อีกหนึ่งลำ ก็คือเรือซีซ่าคูนิคอฟนอกชายฝั่งไครเมีย ผู้อำนวยการข่าวกรองของยูเครนได้เผยแพร่วิดีโอที่โดรนผิวน้ำมากูรา V5 เข้าไปโจมตีเรือของรัสเซียนะครับ ก็นับว่าเป็นเรือลำที่ 25 แล้วที่รัสเซียต้องสูญเสีย รัสเซียไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอะไร แต่ว่าความเสียใจนี้มีอยู่แล้ว รัสเซียคงไม่คิดว่าจะมาสูญเสียให้กับยูเครนนี่เยอะขนาดนี้ ผลงานการทำลายเรือของรัสเซียครั้งนี้เป็นของหน่วยที่เรียกว่ากบ13 ของยูเครนนะครับ เรือซีซ่าคูนิคอฟมีลูกเรือ 87 คน การช่วยเหลือลูกเรือนี่ไม่ประสบความสำเร็จ โดรนมากูล่า V5 ที่เข้าโจมตีเป็นโดรนผิวน้ำที่ผลิตในยูเครนมีความเร็ว 42 ไมล์ทะเลต่อชั่วโมง งานนี้ยูเครนส่งไปหลายลำนะครับในการจัดการกับเรือของรัสเซีย ข่าวจากทางรัสเซียนี่บอกว่าสามารถสกัดได้ 6 ลำแต่ก็ไม่พอแล้วครับ เรือได้รับความเสียหาย เรือลำนี้ปกติเป็นเรือยกพลขึ้นบกของรัสเซีย แต่ว่ารัสเซียเนี่ยกลับนำมาใช้ในการขนส่งเสบียงทางทหารนะครับทำให้ไม่สามารถต่อต้านโดรนผิวน้ำได้ ก็นับว่าเป็นความสำเร็จของยูเครนนี้อีกครั้ง โดรนผิวน้ำไม่สามารถตรวจพบด้วยเรดาร์นี่คือความยากในการป้องกัน รัสเซียขาดอาวุธในการป้องกันโดรนเหล่านี้ มีการคาดการณ์ว่าเรือของรัสเซียเนี่ยมีความเสี่ยงมากขึ้นจากการโจมตีด้วยโดรนผิวน้ำแบบนี้ สิ่งที่น่าสังเกตอีกอย่างคือ เรือที่ถูกโจมตีในครั้งนี้ตั้งชื่อตามหน่วยคอมมานโดของโซเวียต ซึ่งก็เป็นวีรบุรุษสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ก็คือซีซ่าคูนิคอฟ ซึ่งก็เสียชีวิตในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ และเรือที่ตั้งชื่อตามเขาเนี่ยก็ถูกจมในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้เช่นกัน บังเอิญแบบไม่น่าเชื่อนะครับ นี่คือเรือลำที่2ที่ถูกจมในเดือนนี้ของรัสเซีย ก่อนหน้านี้ก็คือเรืออีวานโนเวสนะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 399,090 นาย เพิ่มขึ้นในวันนี้ 950 นาย ลดลงมานิดหน่อยจากเมื่อวานนะครับ รถถัง 6,442 เพิ่มขึ้น 9 รถยานเกราะ 12,090 เพิ่มขึ้น 47 ปืนใหญ่ 9,620 เพิ่มขึ้น 54 จรวดหลายลำกล้อง 984 เท่าเดิมนะครับ ระบบป้องกัน 671 เท่าเดิม โดรน 7,404 เพิ่มขึ้น 33 เครื่องบิน 332 เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ 325 เท่าเดิม ขีปนาวุธร่อน 1,882 เท่าเดิมนะครับ เรือรบ 25 อันนี้เพิ่มขึ้น 1 เรือดำน้ำ 1 เท่าเดิม พาหนะ 12,691 เพิ่มขึ้น 29 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษนะครับ 1,524 เพิ่มขึ้น 1